ไปแล้วโอ้เห็นอย่างอื่นแล้ว ให้ตาปีนเขาเหรอ พ่อผมนั่นเหรอพ่อเอ้ยนึกลูกปีนไงล่ะ
คือเก่งเหรอวะแต่ว่าโตเกียวขึ้นไม่ได้ลูกหนูขึ้นไม่ได้ ได้อยู่หรอไม่ได้แต่ตาขึ้นได้ แต่ตาโตแล้วโตเกียวมานี่มารอพี่ตรงนี้
นี่ชิงช้านี่
โตเกียวมาเล่นตรงนี้
ไอ้ตา อยู่นี่ เจ๊เอ๋
มันเป็นแต่แห้งแหละมันเป็นแต่แห้งแต่มองนี่แห้งหมด
ซ่อนไว้เอาจับไว้เอา
อาชีพคนเอาใครก่อน ว้า
แห้งเกือบอยู่ด้วยนะ
แห้ง เจ็บไหม มา one two three
ลูกเองเลย
แรงมาก
อ๋อนี่บ้านใครเขาอ่ะ
เข้าไหมล่ะ ไปเลยเข้าไปเลย เข้าไปเลย กลัวไหมล่ะ กลัวไหมจ๊ะ
ไปแล้ว ร้านขายของร้านขายของ
ไปซองมึงลูก โตเกียวขายอะไรเอ่ยไปดูสิไปดูที่น้องขายอะไร
โอ้ยร้านขายของเหรอเนี่ย
แล้วเป่าเค้กลูก โตเกียวเข้าไปก่อนนะ
ไปแล้วเข้าไปแล้ว
โตเกียวไปก่อนนะ ล้างมือไหมจ๊ะ
อันนี้
มาเร็ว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 
ปิดแล้ว บ๊ายบาย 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 แหม ออกมาเร็วโตเกียวมาเร็ว ออกมาเร็ว
ไม่ออกมา
โตเกียวนั่นแหละออกมา อันนี้เร็ว ไปไหน ไปขายข้าวเหรอ ไปขายข้าวไปขายข้าวเร็ว
โตเกียว
โอ้ยขายข้าวเหรอ